ไม่ยึดถือ ตัวตน ทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดี ไม่ยึดถือผลของการกระทำของตัวตนทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดีความสำคัญจึงอยู่ที่ความไม่ยึดถือ เกี่ยวกับคำว่า ตัวตน หรือตัวกูของกู นี่ คนมักจะเพ่งเล็งกันแต่ฝ่ายชั่ว โดยไม่มีความเข้าใจเพียงพอ ว่า สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนั้น มีได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว แต่ว่าทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ล้วนแต่เป็นทุกข์เพราะความยึดถือทั้งนั้น